กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมซีช่อง SeaZair นะครับวันนี้จะมา <laughs> วิเคราะห์นะครับผมเพลงที่ผมเพิ่งเอ่อปล่อยไปที่ผมเพิ่ง reaction ไปนะครับเป็นเพลงคุณและคุณเท่านั้นนะครับเวอร์ชันพี่เอกกับพี่ก้านะครับพี่เอกก็คือพี่เอก Heartrocker ก็พี่ก้า Cigarette นะครับผมเป็นเพลงที่เป็น cover version นะครับผมโคตรฮานะครับผมอย่างฮานะครับผม <laughs> แบบผมผมขำผมแบบอะไรอะ reaction ไปขำไปนะครับผมโคตรฮาจริงนะโอเคนะครับก็ผมมากับแว่นสองสองอันนะ <laughs> ผมผมพยายามแบบทุกคลิปผมจะพยายามเปลี่ยนลุคนะแบบมีในคลิปหนึ่งใส่แว่นดำคลิปหนึ่งแบบใส่แว่นสองอันประกบกันอันนี้แบบสองอันประกบกันอย่างนี้ผมก็จะแบบพยายามฉีกจากตัวผมไปนะฉีกฉีกจากตัวที่ผมที่แบบเป็นคนที่แบบผมเป็นคนชอบตั้งใจชอบชอบเรียนแต่ผมจะฉีกจากไอ้ที่ผมชอบเรียนอะผมจะเป็นแบบเดี๋ยวว่าบ้าๆเลยแบบ crazy boy crazy man นะครับ crazy YouTuber เอออ่ะต่อนะก็จริงๆเมื่อจริงๆมันต้อง reaction กับวิเคราะห์ในคลิปด้วยกันครับผมแต่ว่าผมอะฮาจนลืมรีลืมวิเคราะห์ผมขออภัยทุกคนเป็นอย่างสูงนะครับผมก็โอเควันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเพลงเป็นยังไงก็เพลงอะผมเคยวิเคราะห์เพลงคุณคุณคุณนั้นไปแล้วนะครับเป็นเพลงของเอ่อมิเซนหยาบที่พี่เซนหยาบเอามาแรปในแรปเปอร์สองพันยี่สิบเอ็ดรอบออดิชั่นนะครับผมในเพลงที่เพราะนะครับเข้ากับ flow พี่เซนหยาบแต่ว่าอันนี้จะมา reaction ว่าเวอร์ชันนี้เป็นไงเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ <laughs> เพราะไหมเต็มสิบเหรอผมให้เจ็ดพอนะพอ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 ผมว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างกาวเลยแหละเพราะมาก <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็เนื้อเพลงนี้ก็ไม่ไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับแต่ว่าก็มีเปลี่ยนนะครับเนื้อเพลงเนี่ยก็ฮาดีนะเสียงของพี่ก้าพี่เอแบบพอมันมันแบบมันอะไรอ่ะมันเอื้อนขึ้นมาแบบมันทำเสียงสูงมันมันฮาเบ้ออย่างเงี้ยเออฮามากนะแบบผมขำตั้งแต่คลิปเลยนะแต่ผมว่าจังหวะทำนองดีนะครับมีเสียงมีตรงนี้มีเสียงแบบผู้หญิงแบบเป็นเป็นอะไรอ่ะคล้ายๆแบบเสียงที่แบบเข้ามาแทรกอ่ะมันไม่ไม่ได้เสียงแทรกมันเรียกว่าอะไรนะคอรัสเออแบบมันว่าอะไรเงี้ยแบบมาแบบมาต่อจากเสียงหลักที่เป็นเสียงพี่เอกกับพี่ก้าเพราะว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างสุดจริงๆ <laughs> ก็เหมาะกับเจ็ดแสน sub มากๆครับผมสี่ปีก็เป็นเพลงที่ผมว่าเอามา cover ฮาๆผมว่าถ้าแบบถ้าถ้าไม่ได้ติดแบบความเพราะของพี่แกงส้มสนทัศน์แกงส้มสนทัศน์ที่แบบทำเป็น original เอามา cover ฮาๆผมว่าสุดมากๆเพลงนี้นะครับสำหรับพี่เอกกับพี่ก้าพี่เอก Heartrocker กับพี่ก้า Cigarette เพลงคุณคุณนานา cover version นะครับผมก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไปฟังคลิปไปฟังเพลงของพี่เอกกับพี่ก้ากันนะพี่เอกกับพี่ก้ายังมีร้องด้วยกันหลายเพลงมากก็นี่มีเพลงแรกที่ช่องเรามาทำนะครับผมก็ขยายให้มีเพลงต่อไปนะครับก็ดันคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมหรือขอมาจากช่องทางอื่นได้นะครับผมใครมีไลน์ผมก็ขอมาได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์นะครับแค่นี้นะครับก็ขออภัยทุกคนเป็นอย่างสูงที่ไม่ได้วิเคราะห์กับ reaction ในคลิปด้วยกันก็แยกคลิปมาสองคลิปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ให้ผมให้อภัยผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนผมสวัสดีครับ